กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่กับช่องสายกินทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพร้อมกับลาบปลาตองค่ะพี่น้อง ลาบปลาตอง ยับลาบปลาตองยั่วๆจ้ะพี่น้อง อันนี้ผักของเฮาเลยค่ะพี่น้อง ผักพื้นบ้านค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวนำช่องสายกินทุกอย่างค่ะพี่น้อง กินทุกอย่างเลยเด้อค่ะ ยกเว้นขี้เด้อค่ะพี่น้อง บ่กิน <laughs> แซ่บค่ะพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ งามๆ <laughs> ข้าวฮ้อนๆ แล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ลาบปลาตองค่ะพี่น้อง บักแข้งค่ะฮะ ลาบปลาตองต้องคุยคำใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง ข้าวค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียว ย่านพี่น้องบ่เห็น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสายกินทุกอย่างเลยเด้อค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายค่ะพี่น้อง กินอย่างเดียว คุยก่อน คุยจำเบอะๆ กราบลากราบสวัสดีพี่น้อง ลาไปก่อนนะคะพี่น้อง สิพาไปเก็บผ้า ฝนสิตกก่อนค่ะพี่น้อง กราบสวัสดีค่ะ